สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดเดือนตุลาคมปีหกแปดนะครับ เมื่อประมาณสักช่วงสายๆเนี่ยผมเพิ่งจะได้รับข้อความนะครับจากสมาชิก นะท่านส่งข้อความมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ประกาศ กรมการปกครอง หัวข้อเรื่องนะครับก็คือการรับฟังความคิดเห็นเพื่อประกอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของ พระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนพศสองสี่เก้าศูนย์ก็คือพรบนะครับที่เราใช้กันปัจจุบัน นะ เป็นเรื่องของการสำรวจความคิดเห็นนะครับกับ หน่วยงานนะครับที่ เกี่ยวข้องนะครับก็คือผู้ที่บังคับใช้กฎหมาย นะแล้วก็ในภาคของประชาชนนะครับทั่วไป นะ เปิดรับความคิดเห็นนะครับในช่วงของ วันที่สาม ตุลาคม ตั้งแต่วันที่สามนะครับที่ผ่านมา จนกระทั่งไปถึงวันที่สิบเจ็ด ตุลาคม นะก็ประมาณสักช่วง สองอาทิตย์นะครับโดยประมาณ นะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะลอง ลองมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะว่าถ้าสมมติพวกเราเนี่ย มีส่วนนะครับในการแสดงความคิดเห็นหรือการปรับเปลี่ยน ข้อไหนบ้างที่น่าสนใจ นะครับแต่ท่านี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ใช่เป็นการชี้นำ นะมันเป็นเรื่องของการชวนพูดคุยนะครับว่าจุดเนี่ยน่าปรับจุดนี้น่าคงไว้นะครับต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็จำนวนข้อ การสำรวจเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ทั้งหมดสิบแปดข้อ นะครับสิบแปดข้อซึ่งอาจจะไม่ได้พูดครบทุกข้อนะครับเพราะมันก็ค่อนข้างเยอะ นะเยอะมาก ตั้งแต่ข้อเจ็ดนะครับเป็นต้นไปเนี่ยมันจะพูดถึงนะครับว่ามาตรานั้นเป็นยังไงมาตรานี้เป็นยังไงเหมาะสมไหมต้องปรับไหมนะครับตรงนี้อาจจะข้ามไป นะครับข้ามไป อ่ะเรามาดูนะครับไปทีละ ข้อนะข้อแรกเนี่ยจะถามถึงอาชีพ นะครับจะถามถึงอาชีพ นะเขาก็ถามนะครับว่าทำอาชีพอะไร นะช้อยที่มีนะครับมีดังต่อไปนี้ นะเจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดกรมการปกครองอันนี้คือช้อยที่หนึ่ง สองนะครับก็คือ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับสังกัดกระทรวงกลาโหม ช้อยที่สามคือสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ช้อยที่สี่ก็คือสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับห้าก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดกรมศุลกากร แล้วก็หกนะครับก็คือ เจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัด สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอามันซ้ำนี่ นะจะมีช้อยที่ซ้ำด้วยนะครับตรงนี้ นะแล้วก็อื่นๆตอนนี้ผมติ๊กอื่นๆไปนะครับเพราะว่าผม เป็นประชาชนนะครับแล้วก็รับราชการครู นะนี่คือข้อแรก ข้อที่สองนะครับเขาก็จะให้เราเขียนนะครับหรือว่าถามนะถามว่าท่านเห็น ท่านเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้หมายถึงพรบสองสี่เก้าศูนย์เนี่ย ยังมีประโยชน์หรือไม่อย่างไร นะเป็นการให้ความคิดเห็นนะครับ ตัวนี้ถามถ้าถามผมนะ ผมก็มองว่ามีทางที่ที่มีประโยชน์เราก็อาจจะต้องมีการปรับ แน่นอนนะครับว่าประโยชน์เนี่ยย่อมเยอะกว่าแต่บางข้อก็ต้องปรับ นะซึ่งหน้าที่ของเรานะครับตัวนี้ก็คือเป็นการลงว่าจุดไหนบ้างที่ควรต้องปรับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่คือข้อที่สอง ต่อมานะครับข้อที่สาม นะท่านก็เขาจะเขียนนะครับว่าท่านเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้ก่อให้เกิดผลดังต่อไปนี้หรือไม่อย่างไร นะครับเกิดผลหรือไม่อย่างไร ให้พิจารณาตอบเฉพาะประเด็นที่สำคัญนะครับตรงกับวัตถุประสงค์ของกฎหมาย โดยไม่ต้องตอบทุกข้อก็ได้นะครับมีอะไรบ้าง นะเรามาฟังนะครับอันที่หนึ่งก็คือพรบสองสี่เก้าศูนย์นะครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพของประชาชน นะ เป็นหรือไม่นะครับเป็นอุปสรรคหรือไม่ นะตรงนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมอง นะถ้าถามผม ผมก็บอกว่า อาจจะมีทั้งที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นนะครับถ้าเผื่อว่าในเรื่องของ ดีเทลตัวย่อยๆนะเช่นนะครับการนำพาปืน ไปที่สนามยิงปืน แล้วมีกฎระเบียบชัดเจนนะครับว่าแนวทางในการพิจารณาหรือการนำพาเนี่ยทำอย่างไร ตรงนี้จะไม่เป็นอุปสรรค แต่ถ้าเผื่อว่ายังคงเป็นเหมือนปัจจุบันนะครับตอนนี้นะนั่นก็คือ ยังไม่ได้มีการวางข้อกำหนดชัดเจนนะครับว่าการจะพาปืน สักกระบอกหนึ่ง ไปที่สนามยิงปืน นะครับจะต้องทำอย่างไรจึงจะ ไม่ได้ผิดในข้อบังคับหรือว่าข้อระเบียบนะครับของกฎหมายนะปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับเพราะนั้นถ้ามองในมุมนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับแต่ถ้าบอกว่ามองในประเด็นอื่นนะครับเช่นเรื่องของ เขาเรียกว่าคุณสมบัตินะครับในการขออนุญาต นะตรงนี้ผมมองว่าดีอยู่แล้วนะครับค่อนข้างดีอยู่แล้วก็ถือว่าไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใด นะ เราจะเป็นอุปสรรคนะครับในในบางกรณีที่อาจจะใช้ดุลพินิจที่ไม่ค่อยเหมาะสม โอ้เยอะนะบอกเลยว่าดีเทลเยอะมากนะครับจุดตรงนี้นะ ต่อมานะครับบอกว่าลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคม ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคม ตรงนี้ต้องมาตีความนะครับลดความเหลื่อมล้ำ คืออะไร นะ เอ่อผมไม่อยากจะพูดนะครับถึงถึงเรื่องของ ของราคาหรือว่าคะแนนอาวุธปืน นะถ้าเผื่อพูดประเด็นนั้นเนี่ยเหลื่อมล้ำแน่นอนนะครับเหลื่อมล้ำแน่นอนแต่ถ้าเผื่อว่ามองในมุมของ สิทธิ์ในการป้องกันตัว นะอาวุธปืนเนี่ยถือว่าเป็น อุปกรณ์สำคัญนะครับในการป้องกัน นะบ้านไหนที่มีปืนย่อมอุ่นใจถ้าเผื่อว่ามีโจรขโมยนะครับหรือภัยคุกคามเข้ามานะอันเนี้ยลดความเหลื่อมล้ำ ในการ ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตนเองแน่นอน นะเพราะนั้นประเด็นนี้พูดยากนะครับ ต่อมานะครับเป็นอุปสรรคต่อการแข่งขัน หรือการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ นะ เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขัน ผมก็มองว่า ไม่น่าจะใช่อุปสรรคนะครับแต่อย่างใด ถ้าสมมติว่าในเรื่องของ อ่าประเทศไทยเนี่ยมีการผลิตปืน นะครับมีการผลิตปืนแล้วก็นำมานะครับใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์อันนี้ถือว่าไม่ใช่อุปสรรคแล้วก็เพิ่มนะครับเรื่องของขีดความสามารถในการส่งออก ของประเทศอันนี้ดี นะนี่ดีแต่ปัจจุบันนี้ ถ้าเผื่อว่าย้อนกลับไปนะครับประมาณสักช่วง ไม่แน่ใจว่า สามถึงสี่ อาทิตย์ก่อนนะครับหรือเดือนกว่าๆเนี่ยผมเคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การที่มีโรงงาน ปืนในเมืองไทยเนี่ยพยายามมากเลยในการที่จะสร้างอาวุธปืน นะขึ้นมาแต่มันติดข้อกฎหมายนะครับว่าในการลงเลขทะเบียนตีเลขทะเบียนเนี่ยมันยังไม่สามารถกระทำได้ นะอันนี้มันมีอยู่เพราะนั้น จุดเล็กๆตรงนี้ก็ต้องมีการปรับ นะมีการปรับนะครับต่อมานะครับเป็นการพัฒนากฎหมายให้สอดคล้องกับหลักสากล และ พันธกรณีระหว่างประเทศ อืม อันนี้แน่นอนนะครับผมว่าผมว่าดีนะเป็นการพัฒนากฎหมาย อะไรที่มันล้าหลังก็ปรับให้มันดีขึ้น นะอะไรที่มันดูแล้วมันย้อนแย้ง ก็ปรับให้มันดีขึ้นอันนี้โอเค นะครับข้อต่อมานะครับมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมหรือ สุขภาวะหรือผลกระทบอื่นที่สำคัญ นะผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม อันนี้ แปลความค่อนข้างยากหน่อยถ้าเผื่อมองในมุมนะครับของสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาวะเนี่ย ผมก็จะมองว่า มันขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้งานนะครับตัวปืน ในพรบสองสี่เก้าศูนย์นะครับคือเขาวางกฎเนี่ยเอาไว้ดีอยู่แล้วในแนวทางปฏิบัตินะครับแต่คนที่นำมาใช้เนี่ยจะใช้อย่างไรนะครับจะสร้างความเดือดร้อนหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ เพราะนั้นมันก็กึ่งๆนะครับตอบว่ามีผลกระทบก็อาจจะมี นะบอกว่าไม่มีผลก็ตอบว่าไม่มีถ้าเผื่อว่าผู้ที่ใช้งานตัวปืนเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนะครับอันนี้คือมองในมุมของสังคมนะครับแค่นั้นเศรษฐกิจไม่ทราบ ข้อที่สามนะครับประมาณนี้ ข้อที่สี่ครับ ท่านเห็นว่าการใช้ระบบอนุญาต ในกฎหมายนี้ยังมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ระบบอนุญาต นะครับคำว่าอนุญาตหมายถึงว่าอนุญาตให้มีอาวุธปืนให้มีและใช้อาวุธปืน ผมว่า มันก็ยังควรนะครับที่จะต้องต้องมีอยู่ นะต้องมีอยู่แต่ก็เพิ่มนะครับเรื่องของ เอ่อการพิจารณา นะการใช้ดุลพินิจนะครับตรงนี้ให้มีความชัดเจน นะให้มีความชัดเจนนะครับอาจจะยืดหยุ่นในบางกรณีแต่ต้องอิงนะครับในเรื่องของหลักการที่ไม่ใช่ในเชิงของการเรียกรับผลประโยชน์ เนี่ยอันนี้คือจุดที่ผมอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับมันก็เหมาะสมแหละนะ แต่อย่าให้มีเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงเข้ามา ข้อที่สี่นะครับข้อที่ห้าครับ ท่านเห็นว่าการใช้ดุลพินิจเนี่ยสำคัญนะของเจ้าหน้าที่ในกฎหมาย ยังมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ส่วนตัว นะอันนี้มันมีสองมุม นะมีความละเอียดอ่อนนะครับ ก็คือมีทางที่ที่ดีแล้วก็ที่ไม่ดี นะตรงกลางในหายากนะครับดุลพินิจเนี่ยคือใช้ดีเนี่ยดีเลย แต่ถ้าเผื่อว่าใช้ในเชิงของการแสวงหาผลประโยชน์อันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ไม่ดี เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละมุมมองนะผมก็มองว่า มันก็แล้วแต่ว่าใครจะไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ใช้ดุลพินิจแบบไหน ถ้าเผื่อว่าโชคดีนะครับไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ดีอันนี้สบายนะครับก็ถือว่าเหมาะสม บางคนเนี่ยไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ใช้ดุลพินิจไม่ดีก็ติ๊กที่ไม่เหมาะสม นะโปรดระบุเหตุผลข้างล่างนะครับถ้ามี ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เรื่องของดุลพินิจเนี่ยสำคัญนะ ต่อมานะครับข้อที่หกครับท่านเคยประสบปัญหาจากการบังคับใช้กฎหมายหรือไม่อย่างไร เคยไหม นะครับในเรื่องของพรบอาวุธปืน กฎหมายเนี่ยมันมีอยู่หลายข้อหลายช่วงหลายตอนนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าอิงกับพวกเรานะครับที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ในเชิงของการป้องกัน นะ การใช้ในเชิงของการป้องกันนะครับตามพรบสองสี่เก้าศูนย์นะเรื่องของมาตราหกเจ็ดหกแปดนะครับตรงนี้มันก็เหมาะสม พอสมควรนะครับแต่การตีความนะอะไรที่ พอสมควรแก่เหตุ อะไรที่คือเหตุจำเป็นและเร่งด่วนนะครับตัวนี้มันค่อนข้างยากอยู่แต่แทงกลางไว้ตรงกลางเนี่ยมันก็ ก็ก็ถือว่า ต้องมาตีความมันยากนะพูดยากมากนะครับถามผมผมอาจจะยังไม่เคยนะครับประสบปัญหา แต่บางท่านนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยประสบปัญหาแล้วนะครับในเรื่องของ การนำพาการพกพาอาวุธปืนแล้วก็การใช้เชิงป้องกันนะอันเนี้ย ก็ไปให้เหตุผลนะครับสำคัญนะข้อนี้ดีมากๆนะครับ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะครับ เขาก็จะไล่ไปแล้วว่ามาตราสี่มาตราห้ามาตราหกนะครับเป็นอย่างไรเหมาะสมหรือไม่เนี่ยไล่ไปเลยครับ ข้อที่แปดก็จะเป็น หมวดที่หนึ่งนะครับอาวุธปืนนะตั้งแต่มาตราที่เจ็ดนะครับถึงมาตรายี่สิบสามต้องไปอ่านข้อความดีๆนะครับแล้วก็ให้เหตุผลไปนะครับว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับตรงนี้ขออนุญาตข้ามไปนะไล่ไปเลยครับเนี่ย ไปจนกระทั่งถึง ข้อที่ ข้อที่สิบเจ็ดอ่ะมาดูนะ ข้อสิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่าท่านเห็นว่าควรยกเลิกแก้ไขปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้หรือไม่อย่างไร มันมีอยู่สามช่วงความหมายนะครับก็คือยกเลิกแก้ไขปรับปรุง ยกเลิกเนี่ยผมว่าอาจจะอาจจะไม่ควรเพราะว่าบางข้อเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแก้ไขพร้อมกับปรับปรุงเนี่ยอันเนี้ย รวมเข้าด้วยกัน นะรวมเข้าด้วยกันนะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนอย่างง่ายสุดเลยก็คือการนำพาอันนี้ผมจะจะไฟมากนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย มีผลกระทบโดยตรงเลย ในการที่จะพาอาวุธปืนไปที่สนามยิงปืนเนี่ยโอ้โห ลำบากใจเหลือเกินต้องคอย <laughs> ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆนะครับแต่ผมจะพูดอย่างนั้นนะครับต้องคอยหลบซ่อน นะไม่รู้ว่าวันไหนจะแจ็คพอตนะครับไปเจอด่านตรวจนะถ้าเจอด่านตรวจก็เรียบร้อยเลยนะครับตรงเนี้ยอยากจะให้แก้ไขแล้วก็ปรับปรุง นะวางให้ชัดนะครับ <laughs> ว่า จะอย่างไรนะครับจะนำพาแบบไหน จะใส่กล่องล็อกกุญแจจะไว้ยังไงนะครับออกแบบมาเลยว่าเนี่ยชิ้นเนี่ยใส่ตัวปืนแล้วจะ ถูกต้องตามกฎระเบียบ อะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับเขียนไว้ว่า ถ้ามีข้อเสนอแนะอย่างไรเกี่ยวกับการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพศสองสี่เก้าศูนย์ ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบัน นะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมขอแค่ สองข้อ นะครับข้อที่หนึ่งก็คือการนำพา อย่างไรนะครับจึงจะ ไม่ผิดนะเอาให้ชัดวางให้ชัดนะครับนี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยก็คือในเชิงของการการป้องกัน นะการป้องกัน ผมอะ ไม่อยากให้ให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อ นะครับเจ้าบ้านอยู่ที่บ้านถ้าเผื่อว่ามีคนที่บุกเข้ามา เราจะมีสิทธิ์ป้องกันนะครับโดยชอบตามกฎหมายเมื่อภัยนั้นใกล้มาถึงตัว นะ ตรงจุดนี้อะไรที่มันใกล้มาถึงก็ขอให้มันชัด ไม่ต้องมาตีความให้กำกวม แล้วก็อย่าใช้คำว่าผู้ก่อเหตุ กับเจ้าของบ้าน นะเราเป็นผู้ประสบเหตุนะครับเอาสองข้อแค่นั้น การนำพาแล้วก็สิทธิ์ในการป้องกันนะครับ ถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกนะครับมีความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็ไปนะครับพิมพ์ข้อความ นะเผื่อจะได้ช่วยปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ กฎระเบียบต่างๆนะให้ไปในทางที่มันดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนของพวกเราชาวปืน นะก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้ นะอย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ได้มาชี้นำ ไม่ได้มาบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้เพียงแค่อยากจะขอความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับแค่นั้นเองในคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ